สวัสดีครับอ่ะน้าแมวพาไปดูฟุตบอล คู่ที่ถูกโฉลกกับเราบ้างนะฮะ ก็คือเบลารุสพรีเมียร์ลีกครับ ถูกโฉลกกับเรานะ <laughs> คู่2 ทุ่มครึ่งฮะวันนี้ครับ FC สลุส เจอกับรุกเบลสนะภาพรวมๆ FC สลุสเจ้าบ้านได้เปรียบเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ อยู่ที่ 5 นะฮะ FC สลุสแต่ว่าเริ่มสะดุดแล้วฮะ <laughs> แพ้ 2 เกมรวดเลยฮะเตะในบ้านก็แพ้เอเนเจติก 1-2 แล้วล่าสุดนะฮะออกไปแพ้บาเต้บอริซอฟ 0-3 ครับ เสีย 5 ประตู 2 นัดกำลังเสียความมั่นใจแล้วฮะ ขณะที่ลุกเบสไม่แพ้ใครมา 6 เกมเลยฮะ แล้ว 6 เกมที่ว่านี้ได้ถึง 4 clean sheet นะฮะ นี่เองครับทำให้ลุกเบสเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในเบลารุสพรีเมียร์ลีกฮะอันดับขึ้นมาที่ 8 เสียแค่ 5 ประตูนะฮะจาก 9 เกมไม่ธรรมดานะฮะ ไปรับแล้วโต้ และเกมเยือนล่าสุดน่ะบุกไปชนะเนมันกลอตโน 4-2 ด้วยครับ แน่นอนครับลุกเบสไปรับแล้วก็รอสวนดูแล้วแพ้ยากฮะ แล้วก็ FC สลุสกำลังหลุดงี้เผลอๆแพ้คาบ้านได้เลยครับคู่นี้ฟันธงไปที่ลุกเบสมีแต้มแน่ครับ เพียงแต่ว่าจะเป็น 1 หรือ 3 แต้มเท่านั้นครับ ก็แนะนำที่ทีมเยือนครับลุกเบสครับผม